สวัสดีครับ มาพบกับช่องเสือร้ายลาซานนะครับ ในวันนี้งานแรกของหน่วย 12 ล้อนะครับผมมาถึงช้านะครับ ตอนนี้เขาตั้งจอ เริ่มตั้งจอ เสร็จแล้วนะครับ ลงตู้ เสร็จไปฝั่งนึงนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับผม ติดตามครับผม มาชมกันเลยครับผม งานแรกของหน่วย 12 ล้อนะครับ งานแรกของหน่วย 12 ล้อนะครับ วันนี้ เบส 48 ใบนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ ฝั่งละ 24 นะครับผม ฝั่งละ 24 นะครับ ดูนะครับ ฝั่งนี้เหลืออีก 3 ใบนะครับ ยาวเฟื้อยเลยครับผม <laughs> ตอนนี้บ่าย 2นะครับ ไวมากนะครับ ทีมงาน 12 ล้อของเรานะครับ เราไปดู ฝั่งตู้เบสใกล้ๆกันแล้วครับผม ตามมาชมกันเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ โอ้เบส 48 ใบนะครับ <laughs> สวัสดีครับ นี่ครับผู้จัดการเรา โอ้สวยงามมากครับ เป็นภาพที่ สวยงามมากครับผม แดดร้อนครับ ส่วนรถเราอยู่ฝั่งนี้ครับกำลังจะ น่าจะลง ตู้เบสนะครับ ตู้เบสที่เหลือนะครับผม มาชมดู มาชมทีมงานกันลงตู้เบสนะครับ เป็นงานแรกนะครับที่ใช้เบส ตู้เบสนะครับ 48 ใบนะครับผม สวยงามกันทีเดียวนะครับผม มาดูทีมงานกันนะครับ ทีมงานกำลังลงตู้นะครับผม มาดูตู้เบสกันใกล้ๆนะครับ โอ้ สวยงามครับ สวยงาม โอเคผมตามครับ ตอนนี้ อ้วนกำลัง ลงตู้นะครับ กำลังลงตู้นะครับ นี่ครับ ไม่รู้เขาลงของกี่โมงนะครับ ตอนนี้บ่าย 2จะเสร็จแล้วครับผม ครับทีมงานกำลังลงตู้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ งานแรกนะครับงานแรกของหน่วย12ล้อนะครับ เบส48ก็รวมทั้งหมด48ใบ จะเป็นยังไงบ้าง ช่างภาพฝนเย็นนี้ สะเทือนตับน่าจะสะเทือนตับไหมนี่ เนาะ มาเกือบไม่ทันนะครับ ทีมงานจะเสร็จแล้วครับ12ล้อทำงานไวอยู่แล้วครับ นะครับ บองดำไม่รู้ ไปทางไหนแล้วครับ ช่วงนี้ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับผม ไปติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ครับมาพบกับช่องคนดังนะครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ บองดำของเรานี่เองนะครับผม
ไม่เจอกันนาน
เจอกันนาคิดถึงคิดถึง
นมไม่เจอกันนมนาน ไม่เจอกันนานอะไรนะนมโต
ขึ้นเป็นกองวะ
เออ พอดี FC เขาทำเสื้อมาให้ครับ
นี่ครับบองดำ โอ้สุดยอดเลยเนาะบองดำ
ร้านไก่แย่ไก่แจ้ไก่แจ้ไก่แจ้ติ๊กเกอร์
เหนือจดใต้นะครับวันนี้มาพบกับบองดำนะครับ นี่บองดำมาถึงตอนไหน วันนี้
ประมาณตอนเที่ยงครับตอนเที่ยง
อ๋อถึงตอนเที่ยง
มาถึงตอนเที่ยง พอดี จริงๆก็ อะไรนะ ฝนบอกว่า ให้แวะรับด้วยพอดีแอดเสือมาพอดีก็เลยว่าฝนก็เลยบอกผมว่า
นั่นแหละ ล่าช้าเพราะนี่แหละมาแต่11 โมงเนาะ มาล่าช้าเพราะเขานี่แหละ
อ๋อ ทีแรกผมคิดเขาบอกกับผมอย่างนี้เขาบอกว่าอะไรนะ จะมาตอนเที่ยงเขาจะลางานครึ่งวัน
ตอนนี้แอดนายกำลังบินมุมสูงครับดูกันครับเข้าไปเงียบๆนะครับ เข้าไปเงียบๆครับเดี๋ยวเสียงจะเข้ามานะครับ มาชมกันต่อครับ เดี๋ยวเสียงจะเข้าไมค์เขานี่สดอยู่ครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง ตู้ฝั่งขวาเสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้ลงตู้ฝั่งซ้ายนะครับ นี้น่าจะเป็นงานบรรจุอัฐินะครับผม น่าจะเป็นงานบรรจุอัฐินะครับวันนี้ผม ติดตามชมเรื่อยๆครับส่วนรถหน่วยของเราสวยมากนะครับ รถหน่วยของเราสวยมาก ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ตามชมครับ มาชมต่อนะครับตอนนี้ทีมงานเรากำลังลง จะลง ตั้งเวทีนะครับตั้งเวที ลง power นะครับผม อ้วน ดูอ้วนใส่เสื้อนะครับ อ้วนละเมอ พาเดินดูรถหน่วยนะครับ ออกงานแรก ก็จะรอๆหน่อยนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ สวยมาก ลงทุ่งนานะครับ ทุ่งนาติดหมู่บ้านครับ เห็นถามเขาว่าเป็นงาน บรรจุอัฐิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ตามไปชมเรื่อยๆนะครับผม นะครับ เดินมาดูตาโต้งหน่อยไม่ได้เจอตั้งนานนี่ใช่หรือเปล่านี่ฮะ โต้งนะครับ คนทำไฟนะครับ ช่วงโควิดไปทำอะไรมา
นอนกินครับ
นอนกินวะ
ครับ
โอ้ขักอีหลี ลืมหมดแล้วบ่นี่วิชานี่
ผมกำลังนั่งคิดอยู่
ว่าจะต่อสายไหนเป็นสายไหนใช่ไหม
นั่นแหละ
ครับไฟเขาเรียกว่าไฟ กระแทกข้างหน้าใช่ไหมนี่ จอยได้มาไหม ไหน วัว อยู่ข้างบนนู่นบ่ แหม เล็กกำลังต่อไฟนะครับ ต่อถูกไหมนี่ ฮะ ต่อถูกไหมนี่ไม่ได้ออกงานนานนี่ <laughs> ถูก ฝั่งนู่นแอดไนน์บินแล้วครับบินแล้วนู่น เครื่องบินนู่น
ตัวเหาะมีแล้วตัวเหาะ
ตัวฮอ นะครับ แอดไนน์ครับบินอยู่นะครับ โอเคครับผมตามครับ มาถึง บ่ายโมงครับบ่ายสองนี่แหละ
อ๋อ
ทีมงาน เครื่องปั่นนะครับนี่คนหล่อนะครับคนหล่อบ้านสวายเพิ่งเดินทางมาถึงครับ
ไม่โชว์ตัวที่นี่แล้ว
อันนี้ ท่านอ้นของเรานะครับ
ครับผม
นี่
อันนั้นเอางานทีครับผม
นานๆออกงานทีนะครับ
เจอของใหญ่เลยวันนี้
เพิ่งเจอของใหญ่ เพิ่งรถเครื่องปั่นเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับนี่ครับ จอดอยู่นี่ จะให้ดูมุมกว้างๆนะครับ นี่ มาผมมาถึงก็ เหลืออีกชั้นสุดท้ายนะขึ้นเสร็จแล้ว
อืม
เสร็จหมดแล้ว นะครับเสร็จหมดแล้วครับ เร็วมากนะครับ หรือว่าคนเยอะหรือเปล่าหรือว่าเขาเร็วอยู่แล้ว
ไม่แรงใหม่ก็อย่างนี้แหละ
เนาะ ออกงานวันแรกครับเสร็จแล้วครับนี่
<laughs> แรงใหม่
เหลือแต่ตั้งเสียงกลางครับ สายขวา เสียงกลางสายขวาแล้วก็ลง power แล้วก็เดินสายนะครับ
เพิ่มอีกกี่ตู้ ข้างละ
ฝั่งละ4
ฝั่งละสี่
ครับ ฝั่งละ4 48ใบอะรวมทั้งหมดนะ รวมทั้งหมด48ใบนะครับงานแรกนะครับ48ใบตอนเย็นมาชมมันนะครับมาฟัง เสียงจะเป็นยังไงนะผมติดตามครับ นะครับมาชมทีมงานลง power นะครับ ดูทีมงานลง power นะครับผม ของเราใช้ T 5500นะครับ น่าจะ8ตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมครับผม นี่โชเฟอร์เราครับโชเฟอร์เพื่อนสวัสดีครับ
ครับครับ
งานแรกของ10ล้อ
ครับครับ
ของ12ล้อเป็นไงครับวันนี้
นัดปฐมฤกษ์ครับ มาให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ
อ๋อ
ให้อยู่ในมาตรการครับ เที่ยวงานให้สนุกนะครับเพราะงานเราเดี๋ยวนี้จัดยากมากเลยครับ
ใครไม่มาถือว่าพลาดนะครับ งานนี้ครับ
ครับพลาดเลยว่า ต่อไปไม่รู้ยังไงครับ
48 ใบด้วยนะ 48ใบด้วย
ครับครับ
นี่
ลองมาฟังเสียงตู้ค่าละ24 ดอกดูว่ามันจะเป็นยังไง
ครับผมครั้งแรกเนาะพี่น้องงานแรกเนาะ
ครั้งแรกเลยครับงานนัดปฐมฤกษ์ทั้งรถทั้งเครื่องครับ
วัดสนวน เฮ้ยบ้านสนวนนางแก้ว
สนวนนางแก้วครับตำบลบึง
สนวนนางแก้ว
มาง่ายๆครับมาจาก เส้น
อ่ะ
สุรินทร์จอมพระครับมาถึงบ้านบึงเลี้ยวขวามาจุดเทิร์นเลี้ยวขวามา ออกจากบ้านบึงมาประมาณ2 กิโลครับ
โอเคครับผม ไปดูทีมงานกันต่อนะครับ นู่นนะแบกแล้วครับ นี่ผู้จัดการเราพี่รุธสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ภาวะมันไม่ปกติเนาะ เดี๋ยวก็โอไมครอนอีกโอ้
โอเคครับผมติดตามครับ ครับพามาชม power นะครับ ของเราของ12ล้อนะครับ ใช้เป็น T 5500นะครับ6แท่นนะครับ6แท่น1 2 3 4 5 6นะครับ6แท่นนะครับ สวยงามครับสวยงาม ตอนนู้นเป็น เสียงกลางครับ อันนี้ขับกลางครับขับกลางทีมงานกำลังเอาลงมานะ เราตั้งสูงๆอย่างนี้ครับ แต่เราเอา สายรัดไว้อยู่นะครับ มันเป็นสไตล์ของนันทวันนะครับ ตั้งสูงนะครับ แต่เรารัดอยู่ครับ รัดปลอดภัยอยู่ครับ มีสายรัดอยู่ครับ ฝนครับเพิ่งมาครับ โอเคครับผม ดูอ้วน อ้วนใส่เสื้อ ใกล้ได้ลองแล้วครับ น่าจะ4 โมง 5 โมง ตามชมนะครับมาชมมุมอื่นๆบ้างนะครับ ครับจะให้ดูภาพ48ใบนะครับ48ใบใกล้ๆนะครับ ฝั่งละ24นะครับ เพิ่มมา ฝั่งละแต่ก่อนเป็น20นะครับแต่ก่อน20ข้างละ20ใบนะครับ เพิ่มมาอีก4ครับเพิ่มมาฝั่งละ4เป็น24ครับ ทั้งหมด48จุกแน่อาร์ต เย็นนี้จุกแน่
ฟังแล้ว
นะครับ ยาวยาวมากกว่าเดิม ยาวยาว
ใส่ แล้วมันมีเมจิกไว้พยายามเขียนไว้ฝั่งไหน
นะครับผม ติดตามชมเรื่อยๆนะครับ ทำอะไรวันนี้
มัดไฟครับ ไฟเพิ่มต้องรีบมัดก่อน
ไวมากเนอะ คนเยอะวันนี้คนกี่คนพี่แป๊ะ ทำไมเสร็จไวยัง
ลงแต่10 โมงครับ
ลงแต่10 โมง
12 คนเอง
บอก
ทีมงานนี้เราไปว่าทีมงานมาตรฐาน
เดี๋ยวมาดูพี่แป๊ะกันครับ
แบ่งหน้าที่กันครับ
มาดูพี่แป๊ะทำอะไรครับอันนี้ มาดูทีมงานที่อยู่เบื้องหลังนะครับนี่ครับ เราใช้
สวัสดีครับผม
นี่ครับพี่แป๊ะของเรา
ไม่ได้เจอกันนานเลยครับตอนนี้
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
โอ้คิดถึงทุกคนเลย
<laughs> โอเคครับผมติดตามชมนะครับตอนนี้พี่แป๊ะกำลังมัดตู้นะครับ สายอะไรนี่พี่เขาเรียก
สตี
สเตเนาะสเตรัด
เตรัตตู้
สเตรัดตู้นะครับ หมวกกับสเตเนี่ย
เลย
สีเดียวกันเลยครับ
สีสวย
สีสวยสีสวย
สีล่อ
ตอนนี้บ่าย
สาว
2:47แล้วครับ
เร็วครับลงของตั้งแต่
เร็วมากครับเร็วมากนู่น
11 โมงกว่าครับ
FC เรามาเยอะนะครับวันนี้คนน่าจะเยอะนะครับผม แต่เขาจะมีมาตรการอยู่ครับล้อมผ้าเลยครับ ล้อมผ้าล้อมรั้วเลยครับเหมือนงาน ปิดวิกนี่แหละครับดูเขากำลังทำล้อมผ้านะครับผม นะครับ
นี่ก็ขึ้นมาแล้วเรือแต่คนดึง
อย่าลืมอย่าพลาดนะครับตอนเย็นนะครับ
ไฟบีม3 ตัวครับ
เอ้ยอย่าคุยหน่อย นานๆได้ออกอย่าให้ติดตู้อีกนะวันนี้เนี่ย
ไม่มีแล้ว
อย่า <laughs> ให้ติดตู้
อะไรเรียบร้อยแล้ว
เพิ่งบวชมานะครับหัวโล้นเลยครับหัวโล้น มาดูคุณตาครับนี่ ภาพสวยๆนะครับนานๆจะได้เห็นนะครับถ่ายตู้นานๆหน่อยนะครับผม สวยไหมครับ FC ทุกท่าน สวยงามมากครับผม งานแรกนะครับ งานแรกของหน่วย12ล้อนะครับผม ที่ใช้ ฝั่งละ24ใบนะครับฝั่งละ24ใบสองฝั่งก็รวมแล้ว48แล้วครับผม โอเคครับผมติดตามครับ นะครับมาชมกันต่อนะครับว่าทีมงานทำงานถึงไหนกันแล้วนะครับ ตอนนี้สวน power นะครับ ลงจากรถเสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูกันนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ กำลัง ขึ้น นั่งร้านเสียงกลางครับตอนนี้ครับผม ไวมากครับทำงานวันนี้ตอนนี้บ่าย 3นะครับ อีกไม่ถึงชั่วโมงน่าจะเสร็จนะครับ4 โมงน่าจะเสร็จนะผมคิดว่านะ มาดูทีมงาน ขึ้นเสียงกลางกันครับสวัสดีครับ ครับ นี่ครับ โอเคครับผมติดตามครับมาดูฝั่งอ้วนกันบ้างนะครับ อ้วนรับผิดชอบขึ้นเสียงกลางนะครับวันนี้ เข้าร่มก่อนครับร้อน หนูอ้วนนะครับ อ้วนแต่ทำไมใส่เสื้อแดงยังเลย ฮะผิดหน่วยหรือเปล่านี่ อ้วนมาช่วย955นะครับ <laughs> อ้วน หน้าแดงแรงไม่ออกนะ ครับ รถหน่วยเราจอดอยู่นู่นครับผม สวยงามครับสวยงาม บริเวณ รอบๆนะครับ FC เราคนวันนี้น่าจะเยอะนะครับ วันนี้น่าจะเยอะนะครับ โอ้ท่านจอยนะครับ โอ้ท่านจอย ประดับไฟธงนะครับนู่น ท่านจอยครับบ้านอยู่ติดๆผมครับหมู่บ้านใกล้กันนะครับห่างกัน5 กิโลครับผม จะเสร็จแล้วนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงน่าจะ ได้ลองเสียงนะครับผมโอเคครับผมติดตามชมเรื่อยๆครับตอนนี้เราขึ้นเสียงกลางใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็3 โมงจะ4 โมงแล้วครับ ทีมงานเราขึ้น เสียงกลาง ใกล้เสร็จแล้วครับผมติดตามชมเรื่อยๆนะครับผม นู่นครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งอ้วนกันบ้างครับผมติดตามครับมาดูฝั่งอ้วนกันบ้างนะครับตอนนี้อ้วนกำลังขึ้นเสียงกลางนะครับ เหลืออีก2 ใบนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาออกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ วันนี้อยู่บ้าน อะไรนะ <laughs> ลืมแล้ว ผลอยู่นี่บ้านอะไรนะ
ฮะ
บ้าน
ฉนวนนางแก้ว
วันนี้อยู่บ้านสนวนนาแก้วนะครับ <laughs> ลืมครับ
นางแก้วนางแก้ว
สนวนบ้านสนวนนางแก้วนะครับ
ตำบลบึง
ตำบลบึงครับ อำเภอ
ขวาว
ขวาวศรีนครินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์เรานี่แหละครับผม โอ้ลืมได้ไง ดูอ้วนนะครับ ครับผม ตามชมเรื่อยๆนะครับ ตามมาดูตู้นะครับ เรียงยาวสวยเลยครับผม สวยงามมากนะครับ ข้างละ24ใบนะครับวันนี้24ใบ งานแรกของ12ล้อนะครับ เพิ่มตู้มาข้างละ4ใบนะครับ เพิ่มตู้มาข้างละ4ใบครับผม ฝั่งนู้นเสร็จแล้วครับผม ตอนนี้ก็เหลือเดินสายครับต่อสายนะครับ FC เราเยอะมากนะครับมารอชมครับจะให้ดู มุมกว้างๆครับ นะครับ โอเคผม ตามชมครับผม มาครับจะให้ดูมุมกว้างๆนะครับผม อาจจะย้อนแสงนิดๆนะครับ ฝั่งนี้ขึ้นเสร็จแล้วนะครับผม นะครับ เหลือเดินสายนะครับเหลือเดินสาย ครับตอนนี้4 โมงแล้วครับผม ติดตามชมครับมาดูครับงานแรกที่12ล้อเขาทำกันนะครับผม งานแรกนะครับ มีตั้งเขาเรียกว่าไฟอะไรบีมหมดนี่
ไฟผ่าครับ
ไฟผ่า อันนี้มีไฟผ่านะครับ4ดวงนะครับ มีไฟผ่า4ดวงสองฝั่งนะครับนู่น นะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับผม ติดตั้งโดย ชายอาร์ตนะครับผมเราจะพาเดินดูอีกสักหน่อยนะครับ เขาเปิดเพลงนะครับฝั่งนู้นเขาเปิดเพลง นู่น ไอ้เครื่องเล่นนะครับ เปิดเพลงนะครับ ตอนนี้เราขึ้นเสียงกลางเสร็จแล้วนะครับผมสายขวาเสร็จแล้ว เหลือเดินสายนะครับ เดินสายนะครับผม โอเคครับผมติดตามครับ นั่นครับเริ่มขึ้นป้ายแล้วครับผม แสงแดดอาจจะแรงๆย้อนแสงบ้างนิดหน่อยนะครับ วันนี้เราอยู่บ้านสนวนนาแก้วนะครับตำบลบึงนะครับ อำเภอ ขวาวศรีนรินทร์นะครับผม จังหวัดสุรินทร์นะครับผมโอเคครับผมติดตามดูอีกมุมหนึ่งกันบ้างนะครับผม12ล้อใช้เป็นงานแรกนะครับ ไฟผ่านะครับไฟผ่า ใช้เป็นงานแรกนะครับ4ตัวนะครับ นี่ครับ คอยมาดูตอนกลางคืนแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม ไฟผ่านะครับใช้เป็นงานแรกนะครับ น่าจะเพิ่มแสงสี ได้อีกเยอะนะครับ สองฝั่งนะครับฝั่งละ4ตัวครับผม การเปลี่ยนแปลงของเรามีให้ชมเรื่อยๆนะครับผม ทางด้านตู้เบสเราก็เพิ่มมา ข้างละ4ดอกนะครับอันนี้เป็นมุมกว้างๆนะครับ มุมกว้างๆ โอเคครับผมติดตามครับ ครับผม ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ถ่ายอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ เขาเปิดเครื่องเล่นเขาเปิดเพลงนะครับผมเสียงอาจจะเข้าบ้างไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ แล้วเอาไว้เจอกันในช่วงเทสเสียงนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมใหม่นะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ